โอเค สวัสดีครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างก็หายไปนานเลยครับ พี่ชินก็ไม่ได้ทำคลิป เนื่องจากก็ยุ่งๆกับงานอยู่แล้วก็ ช่วงนี้ก็ไปทำบุญกันบ่อยนะครับ ก็เลย ไม่มีเวลาที่จะลงคลิปเท่าไหร่ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ชิน มันมีงานอยู่แถวๆบ้านพี่ชินนะไม่รู้ว่าจะมีร้านปลาโป่งหรือว่า ร้าน ปลาโฟมอะไรหรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยววันนี้พี่ชินจะเข้าไปดูในงานดูว่า จะมีอะไรให้เราเล่นหรือเปล่านะ มันมีพวกชิงช้าม้าหมุนนะ แล้วก็มีสินค้า การแสดงสินค้า พวกโอท็อปด้วยแล้วก็สินค้าราคาถูกอะไรด้วย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า แล้วจะมีเกมปาโป่งให้เล่นหรือเปล่านะ ถ้ามีก็ อาจจะได้ถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ ถ้าไม่มีก็ สงสัยคงต้องรออีกสัก ไม่นานครับ ประมาณเดือนพฤศจิกาครับ ประมาณเดือนพฤศจิกาก็จะมีงานที่ ในตัวจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวพี่ชินจะ ไปตะลุยงานวัดนะครับ หลังจากที่ ช่วงโควิดไม่ได้ถ่ายคลิปกันสักนานเลยนะครับ เพราะว่าทางภาครัฐก็ไม่ให้จัดงานหลายพื้นที่นะครับไม่ ทางจังหวัดทางอำเภอไม่ให้จัดงานนะครับ เดี๋ยววันนี้ ลองไปลุ้นกันว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ว่าร้านปลาโป่งหรือว่า ร้านปลาโฟมถ้ามีก็โชคดีไปนะครับ ถ้าไม่มีแล้วก็ พี่ชินอาจจะไปถ่ายคลิปแล้วก็เดินกินอะไรในงานนะครับ นิดๆหน่อยๆนะโอเคครับเดี๋ยว ไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าโอเคไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เห็นแสงแล้วนะครับ เห็นแสงแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่า จะมีร้านปลาลูกโป่งหรือเปล่านะ โอเค เห็นชิงช้าเห็นม้าหมุนแล้ว โอ้คนเยอะมากครับทุกคนคนเยอะมากร้านขนมจีนคนก็เยอะชิงช้าม้าหมุน โอ้ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน จะมีร้านปลาโป่งหรือเปล่าถ้ามีก็สนุกเลยวันนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพี่ชินจะพาเดินดูบรรยากาศงานนะครับ ตอนนี้ต้องใส่แมสก่อนเพราะว่า เมื่อกี้ขับรถผ่านมาคนค่อนข้างเยอะมาก เยอะมากเลยครับ อ่ะโอเค พี่ชินเดินดูเดี๋ยวหาอะไรทานหาอะไรกินข้างในโอเคทุกคนสรุปแล้ว ไม่มีนะครับร้านปลาโป่ง เซ็งเลย <laughs> สงสัยจะต้องได้รอเดือนพฤศจิกาครับจะเป็น งานอยู่แถวแถวบ้านพี่ชินนะครับก็ อ๋อไม่ใช่ดิอยู่ในตัวจังหวัดนะครับ ตอนนี้ คนเยอะมากแล้วก็ เสียดายไม่มีร้านปลาโป่ง นะ ก็มีแต่เครื่องเล่นของเด็กๆครับ โอเค ไม่มีร้านปาโป่งก็มีเฉพาะพวก
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยนะครับบัตรละ 30บาท
ชิงช้าม้าหมุนแล้วก็เครื่องเล่นนะ เดี๋ยวพี่ชินถ่ายให้ดู อดเล่นเลยครับ อดเล่นเลยอุตส่าห์มาแบบ เงียบๆมาแบบลับๆเลยนะ เดี๋ยวพี่ชินมีคอนเทนต์จะทำในเร็วนี้ครับ เดี๋ยวพี่ชินจะปลอมตัวนะ ปลอมตัวไปปาโป่งโดยที่ไม่ให้เจ้าของร้านรู้นะ เนี่ยเป็นไง โอ้
นะครับ6ใบนะฮะ เท่ากับรับส่วนลดทันทีเลยนะครับ30
โอเคครับ ก็
บาทครับ
ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่า เสียดายครับ ไม่มีร้านปาโป่งสไลเดอร์คนเยอะนะ ถือว่าคนเยอะนะครับ นี่แค่วันพุธนะครับ วันพุธ คนก็ถือว่าใช้ได้เลย เออ ครับเดี๋ยวแพนให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ เจอกันที่งานหน้าแล้วกัน เพราะว่า งานนี้เดี๋ยวสงสัยพี่จะหาอะไรทานก่อน อันนี้ก็เป็นขนมอะไรเนี่ยโอท็อปโอท็อป โอ้ น่ากินน่ากินสินค้าโอท็อปของหมู่บ้านครับ ของแต่ละหมู่บ้านของแต่ละจังหวัด นี่ครับโอ้ ก็เก็บไปเยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ ทุ่มครึ่งแล้ว แต่แถวโซนนี้ก็จะเงียบๆหน่อย โอเค สรุปแล้วเราแห้วครับ ไม่ได้ปาโป่งนะ สรุปแล้วไม่มีอะไรเลยครับ เป็นงานขายสินค้าซะมากกว่าไม่มี ร้านปลาโป่งปลาโฟมนะ ก็ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เราไปเล่นกันที่ในตัวจังหวัดดีกว่านะครับวันนี้มันเป็นอำเภอ เป็นงานแสดงสินค้าธรรมดาธรรมดานะ โอเคครับ ก็ ไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะ <laughs> ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูกัน แต่ว่ามันไม่มีพวกปลาโป่งปลาโฟมไงก็เลยพี่ชินก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดให้ทุกคนดูโอเค เอาเป็นว่าถ่ายคลิปให้ดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวงานจริงๆเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นกันที่ ขอนแก่นดีกว่านะครับ ก็เดือนพฤศจิกายนนะครับ ประมาณ น่าจะประมาณ ปลายเดือนนะครับ ก็อดใจรออีกสักนิดนึงเดี๋ยวพี่ชินจะ พยายามลงคลิปไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าทุกคนเริ่มถามเข้ามาแล้วพี่ชินหายไปไหนนะโอเค ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ว่า พี่ชินติดธุระแล้วก็มีงานช่วงนี้งานเยอะหน่อยนะโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเร็วๆนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกัน เดือนพฤศจิกานะครับ โอเค ลุย